น้องมีเครื่องตรงแล้วก็
ลูกค้าบ่หลาย มีคนซื้อหลายๆมันเป็นจะขยายกิจการอยู่
เดี๋ยวปีใหม่ก็มีหลายค่ะ
คันยามคนกรุงเทพมามันกินดีอยู่กาแฟสด คนบ้านเรามันกินแต่กาแฟซองกาแฟซองซื้อมานำบ่ทัน
ตอนนี้เขามีแก๊ปไหมเรียกแก๊ปไหม
อืม
แอปมันใช้ยังไงมันไม่เคยเรียกไม่ถูก
บ่เคย
มาเคยไหม ขายแก้วเท่าไหร่
25ถ้าส่ง20ถ้าเป็นตัวส่งเอา
ไม่มีใครไปเกษตร
ได้บ่
เกษตร
เมื่อกี้มารถหยังวะน่ะ
ลงรถสีชมพูไง ปีใหม่เลย ราคาตั๋ว รถทัวร์นี่จะแพง แพงขึ้นนะ
ทัวร์ตัวใดบริษัทใด
เนี่ยเพชรเกษตรที่ไปเชียงใหม่
มันจักร้อยบุญ700หรือจักร้อยบุ
ได้700 กว่า ปีใหม่มันจะแพงไหม
มันขึ้นอยู่เดะ
นะ
ขึ้นขาขึ้น มันคือยังอยู่กรุงเทพขาขึ้นก็สิแพงกว่าขาลงตามเทศกาล
สองเครื่องแล้ว สามเครื่อง นำมาขึ้นรถที่นี่ไป Roi Et
กลับไปเฮ็ดหยัง
ปีใหม่กลับบ้านตัว
ลูกเต้าก็บ่มี
เขากลับกันหมดจะอยู่ที่ไหน
ปานมีลูกไปฉลองนำหมู่
ต้องไปสวดมนต์กัน สวดมนต์ข้ามคืน ไปเปิดบ้านไปเช่า
เฮ็ดบ้านไว้พุ่นก็เฮ็ด
ก็ซื้อบ้านอยู่นู่น
อยู่พี้บ่ได้เฮ็ด
บอ
แสดงบ่สมว่าสิอยู่ Roi Et เลย
บอ Roi Et นี่มาหาเงินซื่อ
โอ้ยมาเอาเงินหนีจากพวกผมซะพ้อพวกผมหาเงินยาก
Roi Et นี่มาทำงานหาเงินซื่อ บ้านอยู่เชียงใหม่
คนเชียงใหม่
ผ่อนบ้านอยู่เชียงใหม่
คนเชียงใหม่มาขนเอาเงินคน Roi Et นี่อยู่
ผ่อนบ้านอยู่เดือนละ10,000 กว่าบาท
จบยัง
นะ
จบยัง
ยัง
ยังจักเหลืออีกจักปี
เหลืออีกประมาณ มันก็ มันเป็นปีมันก็ไม่ได้แหละ
เป็นเดือน
เออเรามีหลายเราก็โปะ มีหลายเราก็โปะไปเรื่อย ซื้อไว้ในหมู่บ้านมันสะดวกแหละ มันปลอดภัยแหละ
หลังจากหลัง
ซื้อไว้กะ ซื้อบ้านตัวอย่างมา 2 ล้านกว่าชั้นเดียวนะ
ครับ
เป็นบ้านตัวอย่าง เสร็จแล้วก็ซื้อ
โอ้เป็นบ้านที่เขาหลังที่เขาเฮ็ดเป็นบ้านตัวอย่าง
เออ เขาสร้างตัวอย่างให้เขาดู บอกว่า ยังบอกขายเด้อขายบ้านใกล้หมดก่อนที่จะขายแล้วบอกเออจองไว้
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม Channel คือเก่าสวัสดีทุกช่องครับ
ใช้